คุณผู้ชมอาจจะคุ้นเคยกับรถโรงเรียนที่ไปรับนักเรียนที่บ้านนะคะ ที่ประเทศบราซิลมีรถโรงเรียนที่ไปรับสุนัขค่ะ เพื่อนำไปฝึก นี่ก็คือหน้าตาของรถบัสค่ะ ที่ไปรอรับน้องหมาตามบ้านต่างๆ แทบจะไม่ต่างจากรถโรงเรียนทั่วไปนะคะ รถคันนี้ตระเวนอยู่ในเมืองโฟเรียนอโปลิสทางตอนใต้ของบราซิล เพื่อรับน้องหมาที่เจ้าของพวกมันต้องการให้ฝึกหรือฝากให้ดูแลชั่วคราวเมื่อไม่อยู่บ้าน เหมือนกับฝากไว้กับโรงเรียนประจำค่ะ แนวคิดนี้เริ่มต้นโดยอังเดรเบซาน ครูฝึกและเป็นเจ้าของศูนย์ฝึกและรับเลี้ยงสุนัข เพื่อความปลอดภัยในในการเดินทางแต่ละตัวจะถูกยึดไว้กับที่นั่งด้วยสายจูง แทนที่เข็มขัดนิรภัย เจ้าของสุนัขคนนี้บอกว่าต้องการให้พวกมันได้สนุกกับเครื่องเล่นที่ศูนย์ฝึกเมื่อเธอไม่อยู่ที่บ้าน ซึ่งมีบริการทั้งไปรับและส่งกลับบ้าน และหวังว่าน้องหมาจะมีความสุขมากกว่าอยู่บ้านแบบเหงาๆ